วันนี้มื้อนี้นะครับจะพากัน มาเบิ่งเขาเฮ็ดสวนนะครับเฮ็ดสวนอยู่แถวๆนี้แหละครับ จริงๆเนี่ยผมได้ไปสัมภาษณ์กับลุงดอนนะครับลุงดอนแล้วก็ป้าแต้มนะครับที่เฮ็ดสวนอยู่สวนบักฮุงอยู่นี่นะครับประมาณ30ไร่นะครับ จริงๆนี่มีความรู้ในคลิปเยอะมากแต่ว่า เผอิญ ไมค์มันเสียนะครับ ไมค์มันเสียคุยกันจน แล้ว เอามาเบิ่งคลิปใหม่ก็จะรู้ว่าไมค์มันเสียผมก็เลย บ่อยากไปรบกวนเพิ่นใหม่นะครับ ก็ผมก็สิบรรยายให้ฟังว่าผมคุยกับหยังกับเพิ่นแน่นะครับอันดับแรกนะครับผมถามเพิ่นว่าไอ้บักฮุงปีนี้เฮ็ดยากบ่ บักฮุงปีนี้เพิ่นว่าบักฮุงเฮ็ดยากแฮงนะครับเนื่องจากมันอากาศมันหนาวรุนแรงนะครับหนาวรุนแรง ไอ้ทำให้ไรแดงลงเยอะจัดนะครับ สวนบักฮุงนะครับศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษ ที่ศรีสะเกษนะครับที่นี่ศรีสะเกษ ไรแดงมันลงและไรแดงก็เลยคุยกันคือ พื้นหลังก่อนนะลุงดอนนี้ก็คือปลูกทั้งบก ทุเรียนนะครับทุเรียนสวนทุเรียนปีนี้ก็เอาหน่วยนะครับแล้วก็ให้บกฮุงนะครับแล้วก็มีสวนกล้วยนะครับแล้วก็มีสวนบกพริกนะครับ ความรู้โดยส่วนมากผมก็ได้มาจากลุงดอนนะครับถามจากการสอบถามลุงดอนนะครับ สาเหตุที่ไรแดง สวนบกฮุงมันเฮ็ดยากนะครับ เนื่องจากว่าไรแดงที่กินอันโกบกฮุงนะครับมันบ่ได้กินอยู่หน้าใบคือทุเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะทายเบิ่งนะครับ กลายเป็นว่า ไรแดงที่ลง สวนบกฮุงนะครับมันลงที่ ข้างล่างใบนะครับเดี๋ยวผมจะทายให้เบิ่ง ผมจะทายให้เบิ่งผมก็ จับจังหวะบ่ถือคือกันนะครับว่าคุยกันยังช่วงใดเนี่ย รอนะครับรอผมมันทายเบิ่งมันกินใต้ใบนะครับมันฉีดยากมากนี่ก็คือ ไรแดงนะครับไรแดงอาการทั้งหมดนี้เกิดจากไรแดงเพิ่นกำลังมาตัดใบมันทิ้งนะครับ ไอ้ไรแดงได้ตายไปแล้วนะครับแต่ว่าใบมันได้เสียหายไปหมดแล้วนะครับก็มาตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเนี่ยครับ ไรแดงมันจะอยู่ตรงประมาณนี้ครับตรงนี้ครับตรงข้างล่างใบตรงจุ่มๆเนี่ยครับมันฉีดโดนยากมากครับมันฉีดโดนยากครับ มันไม่เหมือนกับทุเรียนที่ไรแดงเขาอยู่หน้าใบนะครับ ปีนี้บอกเกินไว้ก่อนว่าบักฮุงราคาดีนะครับเป็นตามที่ผมเคยบอกเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ราคาถุงละ90 บาทนะครับถุงละ90 บาท ส่วนข้างๆเพิ่งจะเก็บไปนะครับประมาณ30 ตันนะครับก็ จักบาทกับบ่ฮู้กัน ล็อตละนะครับล็อตละ30 ตันนะครับเนี่ยเพิ่นอธิบายให้ฟังว่าไรแดงมันลงล่างใบนะครับ คราวนี้ผมก็เลยถามว่า บักฮุงกับบักพริกนี่ ที่เพิ่นปลูกทั้งสองอย่างนี่ข้อดีข้อเสียมันต่างกันจังไดนะครับ อันดับแรกเพิ่นว่าปลูกบักฮุงนี่มันดีกว่านะครับปลูกบักฮุงเนื่องจากว่าบักฮุงนี่ ตั้งแต่เลิกปลูกจนถึง6เดือนนะครับก็เริ่มผลผลิตล็อตแรกนะครับแล้วก็อยู่ได้ไปอีกประมาณปีกว่าๆนะครับสรุปปลูกครั้งเดียวเก็บขายได้2ปีนะครับอายุเขา2ปีนะครับต่างจากพืชล้มลุกอย่างอื่นนะครับบักฮุง บักแตง ฟักแฟงบักทั่ว แล้วก็ต้น พวกหอมนะครับหอมไอ้ผักชี พืชสวนนะครับอายุมันสั้นนะครับมันทำบ่อยนะครับมันได้ปลูกบ่อยมันได้ขึ้นใหม่บ่อยแต่ว่านี้ก็คือปลูกครั้งเดียวจบนะครับแล้วครับเพิ่นก็ถามเพิ่นต่ออีกว่าแล้วเทียบกับบักพริกล่ะครับเรื่องความยากของแมลงศัตรูพืชเพิ่นก็เพิ่นโอ้บักพริกมันสิยากหยังเพิ่นว่า บักพริกมันบ่ยากนะบักพริกมันบ่ได้ยากเรื่องไอ้ แมลงศัตรูพืชทำไม ผมก็เลยถามว่าเป็นหยังบักพริกมันจังบ่ยากเรื่องแมลงศัตรูพืชนะครับเพิ่นก็อธิบายให้ฟังว่า เนื่องจากต้นพริกนะครับ ทนยาได้ทุกประเภทครับ ทนยาได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นยาร้อนยาแรงยาเหม็นทนได้หมดเลยครับเขาไม่มีการน็อกการแพ้นะครับจึงฉีดยาเหม็นยาแรงๆใส่ต้นพริกได้เลย พวกแมลงศัตรูพืชไม่เหลือนะครับ ส่วน มะละกอนะครับ ตัวดอกเขาเนี่ย กับใบเขาเนี่ยบอบบางกว่าทุเรียนอีกนะครับ ใช้ยาแรงไม่ได้กับสวนบักฮุงนะครับสวนใช้ยาแรงไม่ได้เลยดอกมันสิยุบนะครับ เพิ่นก็ว่าให้ฟังว่า ช่วงนี้ออกไปแล้วบักฮุงเพิ่นสิเป็นมันสิทิ้งช่วงไปช่วงนึงนะครับเนื่องจากว่ามีไรแดงกับเพลี้ยไฟลงหนักในช่วงนึง บักฮุงมันจะทิ้งช่วงนะครับช่วงนี้ก็คือ ดอกมันโดนทำลายนะครับดอกมันโดนทำลายแล้วเพิ่งจะฉีดยาเพิ่งจะเอาอยู่นะครับมันก็จะขึ้นดอกใหม่ไปชัดข้างบนนะครับแล้วข้างล่างเขาก็โตดีก็พอเก็บขายมันก็จะมีช่วงที่ว่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนึกเกิดจากดอกร่วงนะครับ ผมก็เลยถามต่อว่า ถ้าเกิดว่า ปีนี้ทุเรียนเขาเป่านะครับเพิ่นเอาลูกทุเรียนปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ยังสิเฮ็ดบักฮุงอยู่บ่ ลุงดอนบอกว่าเฮ็ด มีโอกาสก็เฮ็ดนะครับมี ที่มีเวลาก็เฮ็ดคือเก่านะครับเนื่องจากว่าบักฮุงมันกินได้เร็วนะครับ6เดือนก็กินได้นะครับปลูกมา6เดือนแล้วก็กินยาวๆไป2ปีเลยต่างจากทุเรียนนะครับทุเรียนซึ่ง เก็บแค่ปีละครั้งนะครับปีต่อปีนะครับปีต่อปีแล้วก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับมันดอกมันร่วงดอกมันอะไรอย่างนี้มันหนาวจัดดอกก็ร่วงนะครับก็หมายความว่าเราคาดหวัง กับ ทุเรียนได้น้อยกว่านะครับคาดหวังกับทุเรียนได้น้อยกว่านี่แหละครับ ไรแดงนะครับไรแดงมันจะลงมาตรงจุ่มนี่แหละครับมันจะแอบอยู่นั่นละ ยางปันแมงมุมอันลุงดอนวานะครับ ถ้าเลือกได้เพิ่นก็สิเลือกเฮ็ดบักฮุ้งนะครับเพิ่นว่า เนื่องจากทุเรียนมันความไม่แน่นอนนี่ครับไอ้ดอกช่อดอกที่โดน ไรแดงเขาทำลายนะครับมันจะมีช่วงที่ว่างของต้นทุเรียนไอ้ต้นบักฮุ่งนะครับที่มันไม่มีดอกเนื่องจากดอกเขาโดนทำลายนะครับก็จะเสียรายได้ไปเป็นเวลาช่วงหนึ่งนะครับช่วงหนึ่ง จริงๆลุงดอนเป็นคน เว้าเล่านะเว้าเล่าแบบชัดๆเว้าเล่าแบบชัดๆเลยผมเสียดายมาก ผมจะไปอัดใหม่ผมก็เกรงใจผลงานเพิ่นหลายนะครับ แล้วก็ บอกกันอีกหลายเรื่องเฮ็ดสวนในศรีสะเกษนะครับ จริงๆแล้วบักฮุ่งนี่เพิ่นมักหลายกว่าทุเรียนนะครับมันทำเงินได้เรื่อยๆนะครับทำเงินได้ตลอดนะครับ6เดือนมาก็ทำตลอดเลยเดือนละ2ครั้งเก็บเดือนละ2ครั้งนะครับ ส่วนทุเรียนมันก็ความเอาแน่เอานอนมันยากนะครับความเอาแน่เอานอนมันยากนะครับ บักฮุ่งศรีสะเกษนี่ขึ้นซื้อด้วยครับขึ้นซื้ออีหลีครับ ขายไปไกลครับนู่นละ ส่งสี่มุมเมืองส่งตลาดไทยออกนอกไปก็มีนะครับออกนอกไปก็มีครับ ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยละครับเทียบกับอันบักฮุงกับทุเรียน มาเทียบกันต่อนะครับเรื่องอัน ยานะครับยาไอ้สำหรับบักฮุงนะครับเขาจะบอบบางกว่านะครับแต่ว่า ถ้าเอาแมลงอยู่ก็คือ เชื้อราก็มีบ้างแต่ว่าด้วยประสบการณ์นะครับยกล่องเหมือนกันยกล่องเตี้ยๆนะครับ ไม่ค่อยมีเชื้อราไม่มีเชื้อราตายเลยไม่มีรากเน่าโคนเน่าในสวนนี้เลยนะครับผมเดินดู เข้ามา ย่างมาเพิ่นขออนุญาตไปเปลี่ยนน้ำนะครับก็ขอบคุณเพิ่นนะครับคราวนี้ผมก็จะเดินพาไปดูทุเรียนบักฮุงงามๆนะครับหน่วยมันงามๆกล่องมันก็สิส่ายไปส่ายมาแน่ล่ะครับ ครับบักฮุง งามๆแล้วก็ระบบน้ำนะครับน้ำเขาหดจังใดนะครับเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งเนาะครับ บักฮุงเป็น แขกยาวบ่ครับ แขกดำ แขกดำศรีสะเกษมั้งครับเขาเรียกแขกดำศรีสะเกษนะครับ ใจความสรุปนะครับบักฮุงเฮ็ดยากสุดนะครับ ยากกว่าทุเรียนแล้วก็ ยากกว่าบักพริกนะครับยากกว่ากล้วยกล้วยนี่ง่ายสุดนะครับง่ายสุดความแน่นอนของบักฮุงก็มีนะครับ6เดือนก็ได้ผลนะครับ ผมแฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้ลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรนะครับมีหลายคนท้อแท้นะครับไม่รู้จะปลูกอะไร ผมดูสภาพก็ถ่ายแต่พื้นที่แห้งๆนะครับเคยจับบักจกเคย น้ำในสาก็มีนะก็บุพูดแต่ว่าตัวเองไม่มีระบบน้ำนะครับตัดหกติล่ะ ตัดหกหดติล่ะอย่าง2ไร่มันตัดหดได้อยู่แล้วครับผมก็เคยยังตัดหกเนาะ สมัยก่อนผมปลูกกัน บักเงาะผมก็ตัดหดนี่แหละเอาถังนี่แหละตัดหดคือกันครับ มันขึ้นอยู่กับความใจสู้นะครับ จะเฮ็ดสวนมาโดยที่บ่จับบักจกเป็นไปบ่ได้นะครับอ่ะนี่คือหัวสปริงเกอร์ระบบน้ำนะครับมันเป็นขา เป็นหัว3ขานะครับแล้วก็ย้ายไปย้ายมานู่นนะครับลุงดอนย้ายน้ำอยู่ตรงนู้นดึงน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับส่วนหัวนี้เป็นหัวที่ชาวบ้านทำขึ้นมาขายนะครับเหมาะสำหรับ เกษตรกรแถวนี้นะครับเขาใช้กันมันเหมาะมันดีนะครับมันดีหลายอย่างที่เขา ใช้กันดีกว่าหัวที่เขาทำขายนะครับแต่งไปก็เท่านั้นนะครับหัวนี้ก็ดีกว่านะครับ จบนะครับจบเรื่อง เฮ็ดสวนได้บ่นะครับเฮ็ดสวนได้บ่เกษตรกรไทยนี่เฮ็ดสวนได้บ่ ลาออกจากงานมาทำสวนได้บ่มัน ต้องใช้เวลาเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับแต่เนื้อหาสาระคืออยู่ได้กินได้ครับ ยาวๆครับยาวๆอย่าคิดว่าเกษตรกร แล้วมันสิจนนะครับ อย่าคิดว่าทำเกษตรต้องแค่พอเพียงแค่พออยู่พอกินนะครับส่งลูกเรียนได้จบเบิดละครับด็อกเตอร์ก็ส่งได้เบิดละครับ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะครับว่า ใจสู้แค่ไหนเรียนรู้หรือเปล่านะครับ โอเค ผมสรุปให้ครับที่นี่ศรีสะเกษนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับจังหวัดที่เคยขึ้นชื่อว่าจนที่สุดในประเทศไทยอยากให้เจ้ามาเบิ่งตอนนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ